วันนี้เราอยู่ที่ครัวคุณนายทองสุขนะคะ ที่ Dahlem ประเทศเยอรมนีค่ะ ดู ครัวคุณทองสุขหรือครัวคุณนายทองสุขนี่อาหารไม่ขาด แล้วก็อาหารอร่อยอร่อยทุกครั้งไปนะคะ อย่างวันนี้มาดูหม้อน้ำซุปค่ะ โอ้โห ดู น้ำซุปหอมเลย
หอม
ต้มน่องไก่ด้วยใช่ไหมคะ มีน่องไก่ด้วย แล้วก็มีหม้ออยู่ข้างๆเนี่ย
มาลวกเส้นค่ะ
เนี่ย ลวกเส้น เอาไว้ลวกเส้น ก็น่าจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ดูค่ะ โอ้ยไก่ที่ต้มมาแล้วก็มีหั่นแล้วเรียบร้อย นี่หอมก็เตรียมซอยไว้เรียบร้อยนะคะ อันนี้โอ้ยเส้นใหญ่ก็มี เห็นไหมคะ เส้นใหญ่ก็มีเส้นหมี่เหลืองก็มี เนี่ยเยอะเลยค่ะ ถั่วงอกก็มี โอ้ยครบเครื่อง ครบเครื่องเลยนะคะ เนี่ยก๋วยเตี๋ยววันนี้เตี๋ยวไก่ค่ะ วันนี้เตี๋ยวไก่อันนี้อะไรคะ
ไก่ อันนี้บะหมี่
อ๋ออันนี้เส้นหมี่เหลืองบะหมี่ค่ะ
บะหมี่
โอ้ยบะหมี่ไก่ วันนี้บะหมี่ไก่นะคะ
บะหมี่ไก่เส้นใหญ่ไก่
เนี่ย โอ้ยน้ำซุปก็เดือดละดูค่ะ โอ้ยหอมหอมน้ำลายไหลเลยค่ะ น้ำลายไหลนะคะ น้ำลวกเส้นก็เดือดละ เริ่มเดือดแล้วค่ะ ดู เนี่ยครัวคุณนายทองสุข อาหารการกินเพียบ ช่วงมาประเทศเยอรมนีนี่ฝากท้องไว้ที่นี่เกือบทุกวันละค่ะ กินเสร็จก็ห่อด้วย <laughs> บ้านนี้เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ เขาจะทำเยอะนะคะ
ไม่ใหญ่ๆทำ ค่ะ
อันนี้เส้นใหญ่
เส้นใหญ่
เห็นไหมคะ เส้นใหญ่ของที่นี่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เส้นใหญ่มาจากเมืองไทย
ค่ะ
เนี่ย
น่าของชีน่า
อ๋อ เส้นใหญ่ของจีน นี่ค่ะ ลวกเส้นใหญ่ แช่แข็งไว้หรือเปล่าคะ
ไม่ไม่แช่แข็ง
อ๋อไม่แช่แข็ง คือซื้อมาเป็นแบบนี้เลย
ค่ะ
อืม ค่ะ มีเส้นหมี่ด้วย วันนี้คุณนายทองสุขน่าจะกินเส้นหมี่ แต่คุณนายรตีน่าจะกินเส้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวรอดูค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ มาดูที่บนโต๊ะอาหารที่พวกเราจะทาน เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวเตรียมพร้อม พริกป่น น้ำส้ม พริกน้ำส้ม น้ำตาล ตะเกียบอย่างเงี้ยค่ะ โอ้เยอะเยอะ เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเลย ตะเกียบก็เยอะนะคะ ไปดูพวกผักนะคะที่เราเอามาใส่ก๋วยเตี๋ยว อย่างถั่วงอกซื้อที่นี่ใช่ไหมคะ หรืองอกเองไหมคะ ไม่ได้งอกเองใช่ไหมคะ
ซื้อเลยค่ะ
ซื้อซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่แหละค่ะ เขามีขายนะคะ เนี่ยถั่วงอก อย่างเส้นหมี่เหลืองหรือบะหมี่เนี่ยเอามาจากเมืองไทยค่ะ ดูชามก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ชามยักษ์ค่ะ
หลุดแล้วค่ะ
โอ้ที่เมืองไทยน่าจะชามละร้อยนะเนี่ย <laughs> ชามใหญ่มาก
หลุดแล้วค่ะค่ะเห็นไหมเมื่อกี้มันกอดกอดกันอยู่
เนี่ย โอ้ดูค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เนี่ยเส้นใหญ่ลวกละเรียบร้อย
อืม
ตอนนี้หลุดออกมาละ
อืม
เนี่ยต้มนะคะ
อืม
โอ้ย น่ากิน เป็นเส้นใหญ่จริงๆเลย
เส้นใหญ่ก็
เห็นไหมคะแต่ไม่แต่ไม่ใช่เส้นใหญ่มาจากเมืองไทยนะ เส้นใหญ่ที่นี่ เห็นค่ะ น่าจะเป็นของจีน เขาขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแถวนี้ละค่ะ
ของชีน่าค่ะเขาเขียนว่า
เห็นนะคะ น้ำซุปก็เดือดแล้ว ดูน่องไก่ อุ้ย อร่อย อร่อยนะคะ ยังไม่ได้ชิมหรอกค่ะ แต่ดูละต้องอร่อยแน่นอน ดูเครื่องปรุงทั้งหลาย
อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
เส้นหมี่ ชามใหญ่ๆ ยักษ์ๆนะคะ ดูค่ะ เนี่ย ลวกเส้นใหญ่ ตักออกมาแล้วค่ะ อุ้ย น่ากินละตอนเนี้ย เห็นถ้วยเนี่ยก็ จุใจแล้วค่ะ ถ้วยใหญ่ชามใหญ่ ต้องเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ค่ะ
บ้านเราเรียกอะไรนะก๋วยเตี๋ยวใหญ่แต่ชาม
จาก <laughs> เออ ก๋วยเตี๋ยวใหญ่แต่ชาม
ก๋วยเตี๋ยวใหญ่แต่ชาม
เออ เนี่ย เห็นไหมคะ เสร็จแล้วลวกถั่วงอกเหรอคะ
ลวกถั่วงอกค่ะ
ลวกถั่วงอก
เอาเยอะไหมคะถั่วงอก
อ่า ไม่ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ พอดี เห็นไหมคะ ถั่วงอกเอาลงต้มลงลวกละ เดี๋ยว โอ้ อันนั้นน่าจะเป็นอะไรเนี่ย อืม
กระเทียมค่ะ
อ๋อ ลวกนิดหน่อย โอ้ย ดู โอ้ย หิวตามไหมคะ
อืม
<laughs> เออ
หิวตามได้นะคะ
คนยืนมองก็หิวแล้วค่ะ เออ หิวตามได้เลยค่ะ
หิวตามได้ค่ะไม่ว่าค่ะ
โอ้ย น้ำลายไหลละ น้ำลายไหล อ่ะ ตอนนี้ปรุงค่ะ เดี๋ยวใส่อะไรบ้าง
ไก่ค่ะ
จัดสวยๆเลย ใส่ไก่ลงไป
มีไก่มีน่องไก่ค่ะ
นี่ค่ะ อกไก่น่องไก่ โอ้โห ดู ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ น่ากินมาก น้ำซุปหอมๆ ใส่กระเทียมเจียวลงไปค่ะ น้ำมันเจียวหอม ใส่กระเทียม
เจียวหอม
เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไป เติมน่องลงไปอีกด้วย โอ้โห
มีน่องด้วยนะคะ
โอ้ย มีน่องด้วย อันนี้หัว
หัวไชเท้าหัวไช
หัวอะไรนะคะ หัวไชเท้าค่ะ หัวไชเท้า พอแล้วค่ะน้ำ
พอแล้วใช่ไหมคะ
น่าจะพอแล้วค่ะโอเค
พลุกคลิกพอ
ขอบคุณค่ะ เติมหอมลงไปนิดหน่อย ผักชีหอมค่ะ
ใส่
ตอนนี้เรียบร้อยค่ะ เอาช้อนใหญ่มาด้วย เนี่ย เห็นไหมคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูที่โต๊ะอาหารกันว่าเป็นยังไง
ไปค่ะ เติมมาเลยค่ะ สักหน่อย
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยอ๋อลืมพริกไทยป่นค่ะโรยลงไปสักหน่อยโอเคค่ะ
Gute Appetit ค่ะ
เครื่องปรุง ตังเคยเชิญ เนี่ยเตรียมพร้อมเลยค่ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะชิมก่อนปรุงค่ะตอนนี้ทำเส้นหมี่เหลืองค่ะ ดูนะคะหมี่เหลืองมาจากเมืองไทยค่ะนั่งเครื่องบินมาเลย เนี่ย ถั่วงอกก็ลวกแล้วนะคะรอลวกเส้นค่ะ โอ้ดู ดูนุ่มๆเหนียวๆเนาะ เนี่ย เห็นไหมคะ
ร้านที่
เส้นมาจากเมืองไทยเส้นเขาทำสดหรือเปล่าคะ
ทำสดๆค่ะ
อืมร้านซื้อประจำ ซื้อจากไหนเนี่ยจาก
หัว
สุพรรณหรือจากหัวหินเนี่ยมาจากหัวหินนะเนี่ยเส้นเนี้ย
หัวหินค่ะ
เส้นเขาทำเองร้านนี้เขาทำเองไม่รู้ร้านอะไรที่หัวหินนะคะ
เขา คนเขาไปซื้อมาให้
อืมเนี่ย
คนที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวที่เมืองไทยค่ะฝากเขาซื้อ
ใช่ไหมฮะอืมเขารู้จักร้านที่ซื้อไง อันนี้เส้นหมี่ มีเหลืองมีเหลืองเหนียวเหนียวนุ่มนุ่ม
อืม นุ่มมากค่ะ
เนี่ย เสร็จละ ไปปรุงรส ไม่ใช่ปรุงรส อ่ะตอนนี้เติมเครื่องต่างๆไก่ใส่น้อยจังเลย
ชอบกินแบบนี้ค่ะ
<laughs> หัวไชเท้า บอกชอบกินแบบนี้ดูค่ะน้ำซุปเขาจะใส่หัวไชเท้าแล้วก็แครอท น่องไม่เอาเหรอคะ
ไม่เอาค่ะ
น่องไม่เอานะคะ เติมผักชีหอมลงไป นี่ค่ะ ไปพร้อมทานนะคะ